เอานั่งดีๆนั่งดีๆเนี่ยคันยับเข้ามามันบ่เต็มจอคันถอยไปพัดล้น 8:21 แล้วมันหนาว ซุ่มมาสายก็มาสายก็มันก็สิได้กินแส่อยู่ได้มื้อนี่ผู้ใดอีกบักเจเล่มาไปบักเจเล่ เมื่อวานมันก็บ่มามื้อนี้มันสิได้กินอยู่ อยู่วัดมันก็นอนขี้คร้านตื่นสวย ตัวนาฬิกาเพิ่นปลุกตั้งแต่ตี 4เพิ่นฮ้องอิงอิงอยู่ มันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ จนหลวงพ่อฉันเข้าแล้วมันบ่ทันได้ปิดนาฬิกาปลุกมันอยู่ ปาดรุ่นเอาน้ำเปิดก๊อกน้ำจ่อไว้ นาฬิกาปลุกปุ๊บสีดน้ำจ้าดเข้าไปโลด เอามันได้แล่น ออกมาพุ่นน่ะแต่ในมือ ค้านหยังก็จังสิค้านแต่ปานนั้นก็ยังมีผู้มักอยู่เด้ ผู้สาวทั้งไหนบุอีปูนาเป็นจังไดปูนา มันสิเสียเคราะห์บ่ตกคัก ได้บักเจเล่ไปเป็นผัวโอ้ย สู้กับเบิ่งใครบ่หันได้สู บักลีโอคือกันนั่นล่ะหนังสือตัวนึงก็อ่านออกบ่ถอดไปหัวขวนอ้าย ปานนั้นจะคบกับผู้นั้นคบกับผู้นี้เว้ย พวกเสียเคราะห์บ่ตก เรื่องคบกันกัน เพิ่นก็สอนไว้เรื่องคบคนการคบคนอเสวนาจะพาลนังการบ่คบคนพาลเสปันทิตานันจะเสวนา การเลือกคบคนดีคบบัณฑิต การ ปูชาจะปูชนียานังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเอตมังคลมุตตมังเพิ่นเว้าเรื่อง มงคลชีวิต3ข้อแรกแบ่งเป็น3หมวด3ข้อแรก ให้ฮู้จักเลือกการเลือกคบคนเป็นเบื้องต้นหากแสวงหาเพื่อน หากสิเลือกคบคนที่ ดีกว่าเจ้าของ บ่มี เลือกคนที่มันดีกว่าเจ้าของให้เลือกคบคนที่มันดีกว่าเจ้าของถ้าบ่มีก็ให้เลือกคนที่มันเสมอกันดีส่ำเจ้าของ ถ้าบ่มีนั่นเพิ่นว่าบ่ต้องคบไผเลือกไปคนเดียวดีกว่า ก็เลือกคบคน หาคนคบคนคบมิตรคบหมู่คบพวกนั่นแหละบ่แม่นว่าคบคือสูนี่มันบ่แม่นคบแบบอัน สิเป็นผัวเป็นเมียกันคบกันคบค้าสมาคมฮู้จัก อีหยังกันนี่แหมเว้าคุยจาว่า ทุกข์ดิบอีหยังนี่ได้เนี่ย คบกันแบบนั้น ถ้าบ่พ้อคนดีกว่าเฮาก็ให้หาคนที่ดีเสมอเฮาถ้าบ่ดีเสมอเฮาก็ บ่มีซะดีกว่านั่นน่ะเพิ่นว่าบ่มีซะดีกว่าคันดีกว่านี้บ่มีก็บ่มีซะดีกว่า ไปพึงเที่ยวไปคนเดียวจะดีกว่า เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงห้ามว่านั่นเพิ่นก็ห้ามเรื่องคบ คนพาลคนพาลนี่เว้ามาหลายมื้อเว้ามาหลายเทื่อ ดีที่สุดของคนพาลดีที่สุดของคนชั่วมันก็เป็น มีเป้าหมายดีที่สุดของมันก็ดีที่สุดของคนดีดีที่สุดของบัณฑิตก็สิมีเป้าหมายของแต่ละคนอยู่หั่นล่ะ ดีที่สุดของคนชั่วมันสิเท่าใด คันแม่นอัน อยู่ทั้งโลกเฮาอยู่นำประเทศอยู่นำชาตินี่ก็ดีที่สุดของคนชั่วกับพุ่นละเฮา ตายโหงหรือว่า ติดคุกตลอดชีวิตหรือว่า อีหยังล่ะตัดสินประหารพุ่นละหม่องเฮาหม่องสุดท้ายเฮาว่าซั่นน่ะนี่เป้าหมายสุดท้ายมันสิอยู่หั่นเด้อดีที่สุดของคนพาล ดีที่สุดของคนชั่วก็ได้เฮ็ดอีหยังแหน่คบคนชั่วเป็นมิตรมันพาเฮ็ดไปทั่วเฮ็ดเห็นผิดเป็นถูกเห็นผิดเป็นถูกไปเรื่อยตัวเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นนั่นเห็นนี่เฮ็ดชั่วแล้วมันสิได้ดีเฮ็ดชั่วสิได้ดีย่องกันไปคบกันไปก็ให้กำลังใจกันไปดึงกันไปซักจูงกันไปลากจูงกันไปได้บัดนี้ไปไปมาๆก็บ่ได้ลากบ่ได้จูงยากไปนำกันออดหลอดเจ้าของกับ ซึมซับเข้าไปกลายเป็นคนเดียวกันกลายเป็น หมีดำนำกันเบิดจักเป็นตัวหม่องใดเป็นขาวหม่องใดเป็นดำบ่พ้อกันล่ะ ปลาตัวเดียวเน่าก็เลยได้เน่านำกันเบิดของเหม็นนำกันเบิดของก็ไปนำว่าเจ้าของบ่เน่ามันสิเป็นจังไดมันก็ได้ไปนำกันก็ไปเท่านั้นตัวการคบคนชั่วเป็นมิตรก็ได้มันก็ดึงเฮาลากเฮาไปต่อการคบคนดีเป็นมิตรก็ เป้าหมายสูงสุดก็ อยู่ที่การศึกษาสูงสุดการมีหน้าที่การงานดีมีคุณธรรมบ่ประกอบด้วยโทษสูงสุด หรือว่าการมีตำแหน่งหน้าที่การงานแนวนั้นแนวนี้สิว่าไปคันไม่เว้าทางพระทางพุทธกะการได้เห็นธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ขึ้นไปจนนำไปคือเป้าหมายคือพระพุทธเจ้าเพิ่นพาเฮ็ดหมดนะ อันนั้นก็คือเป้าหมายสูงสุดของแต่ละคนมันห่างต่างกันมันมีสูงสุดคือกันสูงสุดของคนชั่วก็มี สูงสุดของคนดีก็มี มันเป็นจังไดมันจึงต่างกันเพราะว่า ผู้หนึ่งเลี้ยวซ้ายผู้หนึ่งเลี้ยวขวาโลดไปคันผู้ ทางซ้ายไปทางชั่วก็ ไปจนสุดซอยคือกันไปจนสุดขอบโลกคือกันล่ะชั่วจนสุดซอยคือกันชั่วค่อยก็ไปใกล้ชั่วแฮงก็ไปหลายชั่วสุดยอดก็ไปสุดยอดคือกันล่ะพุ่นละตายในคุกพุ่นละเฮาว่าซั่นหรือว่าเป็นโรคร้ายเป็นอีหยังตายไป เฮ็ด มันสุดขีดแล้วนี่อย่างละมันสิพาโรคร้ายตายกัน ไปติดยาเสพติดฝิ่นกัญชายาบ้าสุรายาเมาไปซะละเนี่ยอันเพิ่นว่าอบายมุขมันก็ไปสุดซอยมันคือกันนั่นล่ะ อบายมุขทั้ง การพนันเหล้ายาปลาปิ้งความเป็นนักเลงผู้หญิงผู้ชายไปซั่นล่ะนักเลงผู้หญิงผู้หญิงก็ฆ่าผัวผู้ชายก็ฆ่าเมียเล่น ผัวหลายเมียหลายไป30 40ผัวไปซั่นล่ะ4เมีย5เมีย10เมีย10ผัวไปเล่นไป เพิ่นยังมาโพสต์ว่าถึงกูจะอิหยังก่อ ถึงกูจะแรดอย่างนี้กูไม่มั่วนะมีแต่มีอะไรกับผัวคนเดียวเพิ่นยังว่าอยู่ มีอะไรแต่กับผัวเพิ่นว่าเพิ่นไปถามกัน หมู่เพิ่นก็เลยถามว่า มึงมีผัวจักคนผัวมึงมีผัวกี่คนเพิ่นว่า เพิ่นก็ตอบผัวเพิ่นมา555มา ผู้นึงก็ได้ถามว่ามึงขำอะไร กูไม่ได้ขำ อันนั้นก็คือคำตอบผัวกูฮ่า บ่ได้มั่ว เพิ่นมีผัว555เพิ่นหมู่เพิ่นก็เลยถามมึงขำอะไรถามแค่นี้กูไม่ได้ขำเพิ่นว่า ตอบจบนิทานเรื่องนี้อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็เป็นการนักเลงผู้หญิงนักเลงผู้ชายผู้ชายกับมี เมียหลายเป็นจังไดแต่ตะกี้มันมีเขาเจ้าหลอกผู้หญิงไปขายตัวมองหันมองนี่เอาไปเป็นเมียจักหน่อยแล้วก็พาไปฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องก็ที่จริงบ่แม่นพี่เป็นน้องแล้วเอาไปไว้น้ำซ่องขายตัวให้เขาเจ้าขายบริการไป ขายตัวไปนอนน้ำผู้ชายเป็นร้อยเป็นพันคนพุ่นละ จักไผต่อไผเพื่อสิได้เงินมาซุมื้อนี่มันก็ อัปเดตขึ้นมาบ่จำเป็นต้องไปขายเพราะว่ามันขายตรงเอาเองซุ่มโพสต์ขึ้นหาน้ำโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆโทรหาน้ำเฟซบุ๊กน้ำนั่นน้ำนี่ ขายเจ้าของเองบ่ต้องผ่านนายหน้า อันนี้ก็บ่เอื้ออันนี้ก็เป็น คนพาลคือกันเป็นนักเลง คือกันซุ่มผู้ชายก็ ไปฟิตเนสไปนั่นไปนี่เฮ็ดกล้ามท่อนั่นท่อนี่โซ่กันไปโซ่กันมาอยู่หั่นบ้านนี้ก็จังแม่นผู้หญิงผู้ชายเอากัน วุ่นวายไปเบิดอันนี้ก็เป็นไปอีกเห็นไปหลายเห็นอยู่ไปหลายก็เห็นไปหลายหมู่สูสิโตสิใหญ่ขึ้นไปก็เบิ่งไปอีก คือจังอันผัวโกงเมียจังซี่ล่ะไปเว้าอันนี้ก็ ผัวโกงเมีย เมียจ้างมาสร้างอาคารสร้าง บ้านสร้างซองสร้างโรงงานผัวบัดไปเข้ากันกับสร้างก่อสร้างไปให้เขาลดขนาดเหล็กลงลดสเปคเหล็กลงลดจำนวนเหล็กลงแล้วก็โกงเอาราคาเต็มเอาเงินนำเมีย มันสิเอาไปหยังคนน่ะ มีแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ คันเรื่องกินก็สิขอเมียเมียก็สิให้กินอยู่ที่กินน้ำกันเรื่องกามนี่ที่มันสิใหญ่เอาไปล่อไปเล่น เลี้ยงผู้สาวเลี้ยงเล็กเล็กเล็กน้อยไปแต่ตัวบ้านนี่ก็กลายเป็น ทะเลาะเบาะแว้งกันกลายเป็นเมียจับได้กลายเป็นบ้านแตกสลายขาดขึ้นไปอันนี้ก็ บ่ดี แนวหนึ่งเป็นอบายมุข เป็นทางแห่งความเสื่อม ครอบครัวก็เสื่อมถอยลงไป ก็นักเลงการพนันก็คือการคบคนชั่วเป็นมิตร คบคนชั่วเป็นมิตรนี่แหละ อันว่าอยู่เดียวนี่ก็ได้ บ่อยากให้พาไป บ่อยากให้เป็นให้ไป มันบ่ดึงไปเฮาไปทางอื่นดอก มันมักชั่ว มันก็สิพาเฮาไปแต่ชั่วนั่นละ มันเห็นดูว่ามันชั่วมันดี มันก็สิมาจองเฮานี่แหละว่าเฮ็ด พาไป ไปกินเหล้ามันดีจั่งซั้นจั่งซี้ กูสิพามึงไปหม่องหั้นหม่องนี้ กินดีแนวนั้น อยู่ดีนอนดี เล่นดีม่วนดี บ่มีผู้ใดฮู้จักจั่งซั้นจั่งซี้ ใจเฮามันอ่อนแนวนั้น มันก็สิถลำไปนำเขา เรื่อยลื่นไป ไหลลื่นไป คันเป็นบักอัน หาผัวหาเมียไปหั่น โอ้ย ผู้สาวหลายบ่อึด มึงอยากได้ไผเป็นเมียก็ได้ตั๊ว นอนอยู่หั่น เอาเหล้าให้มันกินผู้ละแก้ว แก้วละพัน แก้วละพัน บ่พอ 10 แก้วก็เลือกเอา บัดสูสิเอาผู้ใดว่าซั่นตั๊ว ผู้ชายก็คือกัน ผู้หญิงก็คือกัน ไปทั่วทีปทั่วแดน ผู้หญิงก็เห็นแต่แก่เงินนั่นล่ะ กิน 10 แก้ว 20 แก้วก็เมาเหล้ามากก็ เขาจ้างแก้วละ 100 แก้วละพัน ตื่นขึ้นมาก็ลืม บ่ฮู้จักว่าผู้ใดเป็นไผดอก ว่าซั่น จำบ่ได้ดอก ไผเป็นผัวเป็นเมียเนี่ย นี่สังคมมันบ่ดี ก็เลยให้ระแวดระวังไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เอามาสอน สอนเรื่องจั่งซี้ล่ะ สอนเรื่องการคบคนนี่ล่ะ มันสิพาไปไส มันบ่ อัน มันก็ไปทางดีของมันนั่นล่ะ ไปทางที่สุดของมันนั่นล่ะ อันนี้ก็ที่สุดของกูคือกันนั่นล่ะ ที่สุดความชั่วของกูคือกันนั่นล่ะ มันบ่ว่าความชั่ว มันถึงว่าเป็นความดี เพราะว่ามันเห็นผิด เห็นผิดเป็นถูก คันไปในทางดี เห็นบ่ เขาเจ้าชวนกันไปภาวนา ไปรักษาศีล ไปปฏิบัติธรรมหม่องหั้นหม่องนี้ ไปหม่องอยู่ลำพูนนั่นก็บ่มีพระ บ่มีอิหยังใน เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมไป นั่งสมาธิพร้อมกัน บ่ปากบ่เว้า 3 มื้อ บ่ปาก 3 มื้อ บ่ปาก 7 มื้อจั่งซี้ อยู่ได้จั่งใด อยู่บ่ปาก ลองไปอยู่เบิ่งกันนะ ผู้ใดสิพากันไป อันนั้นก็เป็นผู้ใฝ่ดี ผู้ใฝ่ฝึกจิต ฝึกฝนจิต เขาเจ้าก็เอาให้มันที่สุด มันก็น่าปฏิบัติธรรมดาก็เคยมาแล้ว บัดก็ลองฝืนเจ้าของอีก ลองเบิ่งกันนะ ว่าซั่น ก็จั่งซั้นจั่งซี้ นั่นก็ไปที่สุดของเขาเจ้า ไปมันสุด ต่างคนก็ต่างมีที่สุดของเจ้าของ เฮาเลือกที่สุดให้มันถูก การคบคน การคัดเลือกคน การไปการมา มันสิได้พ้อไปหลาย เฮาสิพ้อคนไปหลาย อยู่ในสังคมก็พากันระแวดระวังไว้ คันสิเว้าไปหลาย มันสิลายพยาย คือพี่อ้ายได้พาน้าสาว ก็สิขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ ก็จงมีแก่พี่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด